วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ซึ่งระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดข้างเคียง มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดเส้นทาง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตร จากนั้นทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย สำหรับอาคารศาลจังหวัดสุโขทัยก่อสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอาคารหลังเก่าที่คับแคบ มีห้องพิจารณาคดีเพียงสี่บัลลังก์ ไม่สามารถรองรับปริมาณคดีที่เพิ่มขึ้นได้อย่างคล่องตัวโดยอาคารที่ทำการศาลซึ่งสร้างขึ้นใหม่นี้มีความกว้างขวางทันสมัย มีห้องพิจารณาคดีเพิ่มเป็น สิบสี่ บัลลังก์ โดยได้ขยายพื้นที่เพื่อให้เหมาะสมต่อปริมาณคดีที่เกิดขึ้นอย่างเพียงพอ สามารถอำนวยความสะดวกต่อการบริหารด้านคดีให้เข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่ และมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งช่วยส่งเสริมงานตุลาการมาใช้ และให้บริการส่วนต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการต่างๆได้อย่างสะดวกทุกขั้นตอนตามนโยบายพัฒนาศาลยุติธรรมสู่ความเป็น Smart Court ในการนี้ทรงพระดำเนินไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ ทรงพระสุหร่าย ทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์ และทรงวางแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์ลงในหลุม พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์ และต่อมาทรงพระดำเนินไปยังแท่นพิธี ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารที่ทำการศาลสุโขทัยหลังใหม่ ซึ่งได้ออกแบบอย่างสง่างาม ทั้งนี้ศาลจังหวัดสุโขทัยมีอำนาจหน้าที่ครอบคลุมท้องที่ห้าอำเภอของจังหวัดสุโขทัยได้แก่ อำเภอกงไกรลาศ อำเภอคีรีมาศ อำเภอบ้านด่านลานหอย อำเภอเมืองสุโขทัย และอำเภอศรีสำโรง โดยถือเป็นศาลขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตอำนาจของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคหก ซึ่งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคดีที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลจังหวัดสุโขทัย ทั้งคดีอาญา คดีแพ่ง คดีผู้บริโภค ซึ่งทำการพิจารณาแล้วเสร็จทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด คดี จากคดีคงค้างและรับใหม่จำนวน หกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คดี การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้มีราษฎรจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวัง ร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุข จังหวัดสุโขทัย ออกให้บริการด้านสาธารณสุข ดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้น แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์และพิมเสนน้ำแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จยังความปลื้มปิติแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และแย้มพระสรวลแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขณะที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านอย่างช้าๆ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก โดยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัยในครั้งนี้นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนับจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สร้างความปลื้มปิติยินดีให้แก่ชาวจังหวัดสุโขทัยเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ นอกจากนี้ยังต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้ความสำคัญกับกระบวนการยุติธรรมโดยมีศาลเป็นศูนย์กลางเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริจังหวัดสุโขทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริต่างๆทั้งนี้เพื่อสร้างประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ และเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งพร้อมทั้งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลกเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคหกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกผู้บังคับการกองบิน สี่สิบหก พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จโดยประชาชนต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสท พร้อมเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์ที่ใช้พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีชูขึ้นเหนือศีรษะพร้อมส่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญเพื่อแสดงความจงรักภักดีและปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมี เมื่อสมควรแก่เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร